จากใจถึงใจส่งไปทุกวัน คู่ความสัมพันธ์ด้วยหัวใจ ขอให้เธอรับไว้ด้วยใจของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจากใจถึงใจครับ วันนี้เช่นเดิมครับสองใจมาพบกับท่านละ
ค่ะ และเราก็ยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากเหมือนเคยค่ะ
ใช่ครับผม วันนี้นะครับเราจะพูดคุยถึงเรื่องหัวใจแห่งชัยชนะเอ๊ะเป็นยังไงเหมือนจะไปแข่งขันที่สเตเดียมหรือว่าเล่นกีฬาอะไรสักอย่างทำไมต้องเกี่ยวกับหัวใจด้วยตรงนี้ ต้องถามคุณออม
ค่ะ ทีนี้กว่าเราจะไปถึงชัยชนะต้องเจออุปสรรคก่อนนี่เป็นธรรมดา
อืม
ทีนี้อุปสรรคที่เรามีนะคะ ส่วนมากก็จะแบ่งเป็น2อัน คืออุปสรรคที่มองเห็นได้ด้วยตา และมองไม่เห็นได้ด้วยตาทำท่างงแล้ว โอเคอันแรกนะคะ
อืม
ที่มองเห็นได้ด้วยตาก็อย่างเช่น ความอ้วนมาเยือนตรงนี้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 อ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และทีนี้อย่างที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาก็คือว่าอาจจะเป็นความทุกข์ใจกังวลใจเหนื่อยใจเป็นต้น ทีนี้เขามีคำพูดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับอุปสรรคเหมือนกันเขาบอกว่าอุปสรรคเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้เปิดใจและไม่ได้ใส่ใจค่ะ
อืม อืม ครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเกี่ยวเรื่องบุคคลสองคนนะครับต่างวัยต่างอาชีพต่างเวลานะครับแต่นะครับเขาทั้งคู่ได้ฟันฝ่าอุปสรรคเขาได้เปิดใจยอมรับว่าอุปสรรคนั้นนะมีการแก้ไขได้ผลจะเป็นอย่างไรนะครับต้องติดตามในช่วงต่อไปแต่ตอนนี้นะครับข่าวจากใจคุณลัคนารอเราอยู่ครับ
ช่วงข่าวจากใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ข่าวจากใจเราอยู่ที่สถาบันราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพื่อนำภาพความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักศึกษาไทยกับนักศึกษาอเมริกัน จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ พวกเขาเรียกตัวเองว่า AIM หรือ Ambassador in Mission พวกเขามาจากมลรัฐมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้เป็นโอกาสดีที่พวกเขาได้มาเชื่อมสัมพันธไมตรีกับนักศึกษาสถาบันราชภัฏเชียงใหม่ แต่มิใช่เพียงแค่ความปรารถนาดีเท่านั้น ที่พวกเขาเตรียมมาแลกเปลี่ยน หากยังนำข่าวดีๆมาบอกกับเพื่อนๆที่สถาบันแห่งนี้ด้วย ข่าวดีที่ว่านี้อยู่ในรูปแบบของแมกกาซีนที่มีชื่อว่า The Book of Hope หรือหนังสือกำลังใจ โดยหนังสือดังกล่าวออกแบบมาเพื่อเป็นเพื่อนคู่ใจ และตอบคำถามน่าสนใจต่างๆที่วัยรุ่นอยากรู้ โดยเนื้อหาข้างในนั้นบอกถึง 9 ประการที่คุณควรอ่านหนังสือเล่มนี้ โดยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเรียน การคบเพื่อน การป้องกันตัวเองจากอบายมุขต่างๆ เป็นต้น หนังสือเล่มนี้ได้แจกจ่ายให้กับวัยรุ่นมากกว่า 90 ประเทศทั่วโลก วัยรุ่นกว่า 14 ล้านคน ได้รับการหนุนใจจากหนังสือเล่มนี้มาแล้ว
หนังสือกำลังใจนี่เป็นพระคัมภีร์นะครับที่ สอดแทรกเกี่ยวกับจริยธรรม และก็เนื้อหาเกี่ยวกับวัยรุ่นที่เหมาะสมที่เราจะ ประยุกต์พระคัมภีร์เข้ากับชีวิตของวัยรุ่นนะครับ หนังสือนี้จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ความรักเรื่องเพศ เรื่องเพื่อนนะครับ เรื่องมิตรภาพ แล้วก็คุณค่าของตัวเอง ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของวัยรุ่นนะครับ และหนังสือนี้ก็จะให้คำตอบที่ดีเกี่ยวกับปัญหาของวัยรุ่นนะครับ
แต่ข่าวดีที่พวกเขานำมาฝากไม่ได้มีเพียงแค่นั้น เพื่อนๆชาวอเมริกันยังได้เตรียมละครสั้นสนุกๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างไรที่ไม่ให้เพลี่ยงพล้ำต่อสิ่งยั่วยวนรอบข้าง ละครยังได้บอกอีกว่า พระเจ้าคือคำตอบของปัญหาทั้งปวง หลายคนได้เปิดใจถึงปัญหาที่ตนเองประสบมา และแนะนำทางออกให้กับเพื่อนๆชาวไทย ซึ่งบรรยากาศในวันนี้ นอกจากจะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน และข้อคิดและมุมมองใหม่ๆสไตล์อเมริกันแล้ว มิตรภาพระหว่างเยาวชนทั้งสองชาติ ยังได้ถูกกระชับให้แน่นแฟ้นอีกด้วย
ขอบคุณคุณลัคนามากนะคะสำหรับข่าวที่นำมาฝากเรา พี่บ๊อบคะรู้สึกอย่างไรบ้างที่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
รู้สึกว่าน่าสนใจดีครับนะสำหรับเรานะน่าสนใจดีเพราะว่าเราชอบลุยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราทนได้เราต้องยอมรับได้แล้วก็ฟันฝ่าต่อไป
ค่ะมีรสชาติดีนะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ โจทย์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณยากง่ายแค่ไหน แต่ว่าอย่าเพิ่งท้อใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีเรื่องราวที่จะสามารถเป็นกำลังใจให้กับคุณ เป็นเรื่องของคุณเอิร์ธค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเธอตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งแล้วเพราะว่าตัวเองเป็นอัมพาต
เรื่องราวจากใจครับเชิญชมเลยครับ
ช่วงเรื่องราวจากใจ
ตื่นเช้าก็ทำธุระส่วนตัว จากนั้นเนี่ยจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ว่าเป็นคริสเตียน แล้วก็จากนั้นก็ออกจากบ้านทานอาหารเช้าออกจากบ้านก็ไปฝึกอาชีพ ผ่านมา แล้วก็พอถึงช่วงเที่ยงหลังจากรับประทานอาหารกลางวันก็จะพักผ่อนนิดหน่อย นอนพัก แล้วก็พอบ่ายโมงจะไปทำกิจกรรมบำบัดหรือว่ากายภาพบำบัดค่ะ หลังจากที่ผ่านการฟื้นฟูสภาพที่โรงพยาบาล ผ่านโปรแกรมแล้วเนี่ยจะสามารถทำกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองได้ค่อนข้างมาก แต่ว่าจะมีอุปกรณ์พิเศษนะคะ ถ้าคุณใช้วีลแชร์สิ่งที่ต้องระวังก็คือการตกวีลแชร์ ฉะนั้นจะต้องระวังเวลาลงทางลาดหรือว่าเวลาที่จะไปที่มันขรุขระ จะต้องระวังที่จะไม่ตกลงไป แล้วก็จะเป็นการหยิบสิ่งของเล็กๆน้อยๆกุญแจบ้านหรือว่าปากกาช้อนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าทานข้าวอยู่แล้วตกเนี่ยก็ จะทำให้เก็บยาก เวลาที่เขาเห็นเรามีข้อจำกัดทางร่างกายใช่ไหมคะ ใช้รถเข็น เขาก็จะมีความรู้สึกว่า เราทำอะไรแทบจะไม่ได้เลย ซึ่งทำให้เขาพยายามที่จะช่วยมาก แล้วก็หลาย ๆ ครั้งทำให้เราอึดอัดใจด้วยค่ะ แต่ว่าจริง ๆ เป็นสิ่งที่ดี เขามีเจตนาที่ดี แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ค่อยได้พบเห็นคนพิการมากนัก ไม่ค่อยได้พบเห็นคนที่ใช้วีลแชร์มากนัก ฉะนั้นเราไม่ทราบวิธีการที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขา ประโยคที่จะได้ยินบ่อยๆ จากคนทั่ว ๆ ไปแล้วฟังแล้วก็จะรู้สึกไม่พอใจหรือว่าไม่ค่อยสบายใจ ก็จะเป็น ฉันเข้าใจ พี่เข้าใจ ป้าเข้าใจว่าหนูรู้สึกยังไง คุณไม่เข้าใจค่ะ คุณจะเข้าใจไม่ได้ เพราะว่าเราไม่เหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่เอิร์ธเจอ คุณไม่เจอ แต่คุณเห็นเท่านั้นเอง ฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งอยากที่จะ แทนที่เราจะเข้ามาเพื่อจะแสดงความเข้าใจกัน ความเห็นใจกัน เท่านั้นอยากให้เข้ามาเพื่อที่จะเป็นเพื่อนกัน เป็นคนที่อยู่ข้าง ๆ เรา ถึงแม้ว่า จะไม่สามารถที่จะ เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าพร้อมที่จะอยู่ แล้วก็จะช่วยเรา จริงๆ แล้วทัศนคติหรือว่ามุมมองที่เรามองออกไปจากคนอื่น จะสำคัญมาก มุมมองที่มองจากตัวเองออกไปยังคนอื่น จะสำคัญมากพอๆกับการที่คนอื่นมองเข้ามา ถ้าเรามองตัวเอง ในแง่ที่ไม่บวกนัก จะทำให้เรามีความสุขน้อยลง เมื่อเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีกับตัวเอง เราจะไม่เสียใจหรือเราจะไม่กังวลว่าคนอื่นจะมองเราในแง่ที่ไม่ค่อยดี หรือว่ามองเราด้อยลง ถ้าพูดถึงข้อจำกัดทางร่างกายเรามีข้อจำกัดมาก แต่ว่าถ้าพูดถึง ความสุขแล้วเรามีความสุขได้มากเท่าๆกับคนอื่นค่ะ คิดว่าสิ่งที่สำคัญ ที่จะทำให้คนที่มีข้อจำกัดทางด้านร่างกาย สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ สามารถที่จะ เผชิญหน้ากับปัญหาที่เขาจะต้องมีอยู่ต่อไปได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นความรัก ถ้าเรามีความรัก รักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะรักคนอื่น ที่จะยอมรับความรักจากคนอื่น แล้วก็ความรักทำให้เราไม่กลัว ทำให้เราไม่กลัวอนาคตหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เพราะว่า ชีวิตสามารถที่จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆสำหรับเอิร์ธสิ่งที่ทำให้มีชีวิตอยู่ได้ สามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ได้ทุกวันทุกวัน คือพระเจ้า พระเยซูคริสต์เพราะว่า ถ้าไม่มี พระเจ้าไม่มีทุกสิ่ง ถ้าไม่มีพระเจ้าไม่มีลมหายใจ ถ้าไม่มีพระเจ้าไม่มีความรัก ไม่มีชีวิตค่ะ แล้วก็ พระเจ้าเป็นมากกว่าศาสนา เป็นมากกว่า ตัวหนังสือในพระคัมภีร์ เป็นมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่ข้างหรือข้างเรา ฉะนั้นพระเจ้าไม่ใช่กำลังใจเท่านั้น แต่ว่า เป็นแรงจูงใจที่จะมีชีวิตอยู่ค่ะ สุดท้ายเอิร์ธอยากที่จะ บอกสำหรับ คนที่มีความสำคัญมากในชีวิตที่ทำให้สามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้วันนี้ก็คือ ขอบคุณแม่ ขอบคุณพี่แอร์พี่สาว แล้วก็ขอบคุณเพื่อน พี่น้องที่ อยู่กับเอิร์ธเวลาที่ ต้องปรับตัวต้องปรับใจมากๆ เขาเป็นของขวัญจากพระเจ้า
จากใจถึงใจ ส่งความรักจากใจ เป็นของ
ช่วงเปิดใจคุยกัน
ท่านผู้ชมครับในช่วงเปิดใจคุยกันคุณออมตอนนี้รอที่จะสัมภาษณ์กับหนุ่มหน้าเข้มครับผมเป็นพิธีกรเก่งมากเลยนะครับแล้วก็ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงของเด็กมีทั้งสาระและบันเทิง เชิญเลยครับ
และคุณผู้ชมคะช่วง Hard Talk ของเราวันนี้เราอยู่ที่กองดีสตูดิโอค่ะเพราะว่าเรามีนัดพิเศษกับชายหนุ่มผู้ร่ำรวยเสียงหัวเราะและมักจะทำให้ผู้คนรอบข้างหัวเราะได้อยู่เสมอนะคะอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคนคนนั้นคือใครพบกับเขาได้เลยค่ะคุณมอริสเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณผู้ชมพอจะจำได้ไหมคะว่าคุณมอริสเคเนี่ยเคยได้รับตำแหน่งหนุ่มโดมอนแมนนะคะเมื่อ 13 ปีที่แล้วค่ะแต่ว่าก็ยังดูหล่อเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องห่วงไม่ทราบว่าคุณมอริสเครู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้รับตำแหน่งนั้น
ดูหน้าผมสิครับ <laughs> ก็คุณเล่นชมผมยังดูหล่อเหมือนเดิมโอ้โหหน้าผมก็ดีใจมากเลยครับผมรู้สึกอย่างไรนะครับในตอนนั้นที่ได้ตำแหน่งเนี่ยก็รู้สึกดีใจแปลกใจละคนกันนะครับดีใจที่ว่าเฮ้ยเราได้มีโอกาสมาแสดงความสามารถของเราในการเดินแบบบนให้คนอื่นได้เห็นออกทีวีโอ้โหนานๆได้มีโอกาสออกทีวีคนอื่นเขาจ่ายเงินกันเป็นล้านเนี่ยได้เงินออกทีวีใช่ไหมครับ
คุณผู้ชมคะถ้าเราจะพูดถึงคุณมอริสแล้วก็คุณผู้ชมคงจะคิดถึงผู้ชายที่อารมณ์ดีร่ำรวยอารมณ์ขันเต็มไปด้วยความสนุกสนานและก็นำความสุขมาสู่ผู้ชมเสมอซึ่งก็เรียกได้ว่าคุณมอริสได้ประสบความสำเร็จอย่างมากในชีวิตและยิ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับชีวิตในวัยเด็กของเขาแล้วก็ถือว่าคุณมอริสได้รับชัยชนะยิ่งกว่าชัยชนะซะอีกนะคะเกิดอะไรขึ้นในวัยเด็กของเขาขอคุณมอริสเล่าให้เราฟังสักนิดนึงนะคะ
เริ่มจากตอนผมเป็นเด็กเนี่ยนะครับผมก็จะ เกิดมาโดยที่ มีคุณพ่อเป็นชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็คุณแม่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้แล้วคุณพ่อเนี่ยก็คือ พอท่านผลิตทายาทไปเรียบร้อยแล้วท่านก็กลับไป ประเทศของท่านนะฮะคุณแม่ก็รับหน้าที่เป็นผู้ดูแลต่อแต่ท่านคุณแม่เนี่ยจะเรียกว่าท่านแม่นะครับผมก็เกรงใจ <laughs> คือคุณแม่เนี่ยก็แบบว่ามีลูกหลายคน นะครับก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าจะเลี้ยงลูกไม่ได้ท่านก็เลยแบบว่าอยากจะให้ผมเนี่ยไปอยู่ที่อื่น ประจวบเหมาะกับท่านเนี่ย ได้ไปเจอคนคนหนึ่งซึ่งเจอกันในสถานที่แห่งหนึ่งคือที่มูลนิธิเพอร์เอสบัคซึ่งเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กลูกครึ่งอเมริกันไทย ในประเทศไทยนะครับ ที่เด็กพ่อแม่เด็กมีปัญหาหรือเด็กมีปัญหาก็จะมาเป็น center นะฮะอยู่ที่นี่ฮะ ก็มาถึงที่นั่นปุ๊บแล้วเจอท่านคนนี้นะครับซึ่งผมเรียกว่าท่านว่าพ่อนะครับเขาก็แบบว่าเห็นว่า แม่ผมมีปัญหาแล้วพวกผมสมัยนั้นน่ารักมากครับท่านก็เลยแบบว่าอยากเอาผมไปเลี้ยงก็เลยเอาผมไปเลี้ยงอยู่ที่บ้านท่าน อยู่ที่บ้านท่านมาระยะเวลาหนึ่ง ก็ หลังจากอายุสักประมาณ15ก็เริ่มที่จะออกจากบ้านท่านครับ
ทีนี้อยากจะทราบว่าตลอดในช่วงวัยเด็กตั้งแต่โตขึ้นมาจนถึงช่วงวัยรุ่นเนี่ยคุณมอริสมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ต้องอยู่ลำพังตัวคนเดียวโดยตลอด
เหงาครับแล้วก็รู้สึกขาดความอบอุ่น ต้องการความรักเป็นอย่างมากดังนั้นก็คือมีความรู้สึกว่า อยากจะมีสิ่งเหล่านี้ ในความรู้สึกในการเป็นวัยรุ่นในตอนนั้นนะครับ
ค่ะและนอกจากความรักความอบอุ่นแล้วเนี่ย มีอะไรบ้างคะที่ทำให้คุณมอริสแตกต่างจากเด็กอื่นที่มักจะมีปัญหาการล้อเลียนจากเด็กอื่นอยู่เสมอ
โดนล้อครับไอ้เรื่องโดนล้อนี่เป็นสมัยเด็กๆเนี่ยโดนล้ออยู่แล้วมาโดนล้อโดนแหย่โดนว่าโดนติฉินนินทาโดนแบบล้อเดี๋ยวล้อตัวเราไม่เท่าไหร่ได้เล่นบุพการีมาล้อด้วยเมื่อก่อนนี่เขามีข้าวนอกนาใช่ไหมฮะที่เขาดังๆของผมเนี่ยข้าวนอกนาตอนแรกก็เจ็บปวดโกรธเพื่อนล้อโอ้ยเหมือนโดนน้ำกรดสาดโอ้ยโอ้ยปวดปวดตอนหลังๆเริ่มชินเพื่อนก็บอกเฮ้ยมันชินแล้วเฮ้ยเปลี่ยนไอ้บุหรี่นอกซองโอ้ยคิดได้ยังไงเนี่ย
นอกจากจะต้องเผชิญกับการล้อเลียนของเพื่อน แล้วก็ไขว่คว้าหาความรักแล้วเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีความอ่อนแอเข้ามาในจิตใจคุณมอริสมีวิธีจัดการอย่างไรกับสิ่งเหล่านั้นบ้างคะเมื่อรู้สึกท้อถอย
บางทีเราก็ต้องให้กำลังใจกับตัวเองบางทีใครให้กำลังใจเราก็ไม่ฟังหรอกนอกจากเราต้องให้กำลังใจตัวเอง
ค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าชีวิตที่ผ่านมาของคุณมอริสตั้งแต่เด็กๆนับตั้งแต่ที่ว่าไม่มีคุณพ่อไม่มีคุณแม่ไม่เคยได้รับความรักที่อบอุ่นเต็มที่แล้วก็แถมยังที่ว่าจะถูกล้อเลียนจากเพื่อนๆเพื่อนๆให้ไม่ได้ให้การยอมรับเท่าที่ควรเขามีความรู้สึกหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณมอริสคะอยากจะทราบว่าประสบการณ์เหล่านั้นมีส่งผลยังไงให้เป็นคุณมอริสเคอย่างทุกวันนี้คะ
ส่งผลยังไงสำหรับปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับก็ส่งผมให้แข็งแกร่งขึ้นให้ผมที่จะเผชิญอยู่บนโลกนี้ได้
มาถึงวันนี้เนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่าใครที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้
คนหนึ่งเลยเนี่ยที่ผม ไม่พูดไม่ได้เลยคือพี่ๆที่อยู่ที่มูลนิธิ Pearl S. Buck พี่ๆเหล่านั้นเนี่ยจะให้กำลังใจผมเสมอเขาเปรียบเสมือนครอบครัวของผมแต่ <coughs> นอกเหนือจากนี้ก็คือ คนที่ให้กำลังใจผมมาตลอดและเป็นหลักที่ผมยึดมาตลอดชีวิตของผมนั่นก็คือพระเจ้า ท่านเป็นมากกว่าพ่อแม่ผมเพื่อน พี่ บางทีเนี่ย บางทีท่านเป็นถึงขนาดว่าคนสนิทผมมากๆอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าผมบอกผมไม่ไหวแล้วครับ อะไรอย่างเงี้ยท่านเป็นทุกอย่างให้กับผมได้แล้วผมรู้สึกว่าถ้าขาดท่านคงไม่มีมอริสเคซึ่งอารมณ์ดีถึงขนาดนี้คงจะมีมอริสเคซึ่งตอนนี้ก็กำลังติดยาบ้าอยู่กำลัง <laughs> หายอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคงจะเป็นประมาณนั้นแหละครับ
เอาละค่ะรายการจากใจถึงใจของเราก็คงต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณมอริสเคเดินหน้าต่อไปทั้งในเรื่องในด้านการงานและก็ชีวิตส่วนตัวนะคะค่ะต้องขอขอบคุณคุณมอริสเคมากที่ได้ให้เกียรติกับรายการของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณรายการจากใจถึงใจด้วยนะครับที่ให้เกียรติเชิญผมมารู้สึกดีใจมากเลยครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
คุณผู้ชมคะอย่ารีบเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะช่วงหน้าเรายังมีอะไรดีๆมาฝากคุณค่ะ
จากใจถึงใจ ส่งความรักจากใจเป็นของ
ช่วงพาใจไปเที่ยว
กลับมาพบกันอีกครั้ง เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคุณได้ฟังเรื่องราวของคุณเอิร์ธและคุณมอริสในวันนี้แล้วรู้สึกฮึดสู้ขึ้นมาบ้างหรือเปล่าคะแต่ถึงอย่างไรนะคะออมก็รู้สึกว่าเรื่องราวของทั้งคู่คล้ายๆกันอย่างหนึ่งเพราะว่าทั้งคู่ได้ลืมสิ่งเก่าๆที่ผ่านพ้นมาแต่ว่าโน้มตัวเอาไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแทน
เห็นด้วยเลยครับผม จริงๆแล้วในมนุษย์เราเมื่อล้มแล้วนะครับรอจังหวะนิดเดียว เชื่อแน่ครับว่าวันหนึ่งจะต้องยืนหยัดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณนกปรีชาจะพาเราไปที่จังหวัดเชียงรายที่บ้านสีขาว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมในช่วงพาใจไปเที่ยววันนี้ ผมพาคุณเดินทางมาที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย เส้นทางสู่บ้านสีขาว บ้านหลังใหญ่ที่ช่วยบำบัดผู้ติดยาเสพติด โดยการใช้พระวจนะคำของพระเจ้า และใช้ความรักของพระองค์ การบำบัดด้วยวิธีนี้ดีอย่างไร ลองแวะเข้าไปเยี่ยมบ้านหลังนี้ด้วยกันดีไหมครับ ที่นี่คือบ้านสีขาว อีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ติดยาเสพติด ที่ดูแลและบำบัดโดยไม่ใช้ยา แต่ว่ามีองค์พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางแห่งการบำบัด บ้านสีขาวจัดตั้งขึ้นในปี 1990 เพื่อดูแลและบำบัดผู้ที่ติดยาเสพติด ภายใต้การดูแลของมูลนิธิบ้านนกขมิ้น โดยได้เปิดรับผู้ติดยาเสพติดจากทั่วประเทศ ทั้งชายและหญิง จากการส่งตัวของคริสตจักร ครอบครัว หรือมาด้วยตัวของเขาเอง
ก็ครึ่งเม็ดนะคะ ทีแรกเล่นครึ่งเม็ด2เม็ด ครึ่งเม็ดเม็ด2เม็ดก็ไปเรื่อยๆกับเพื่อน มากที่สุดก็20ก็ถึงนะคะ10กว่าเม็ด20ถึงต่อวัน คิดเลิกหลายครั้งก็ประมาณ 2-3 เดือน 2-3 เดือนก็เลิกหลายครั้งก็ไม่ได้ เลิกไม่ได้ก็พอ มีปัญหาปุ๊บก็จะเข้าหายาเสพติดทันทีเลยค่ะ
พอติดหนักเข้าหนักเข้า แล้วก็ปริมาณก็ใช้มันก็มากขึ้น จนในที่สุด มันก็ พาชีวิตล่มไปเลย
ประสบการณ์ที่เลวร้ายของการตกเป็นทาสยาเสพติด ของผู้เข้ารับการบำบัดหลายราย ยังตามมาหลอกหลอนในช่วงแรก แต่บ้านสีขาวคือสถานที่แห่งการเริ่มต้นใหม่ การมาสู่บ้านสีขาว คือการมาอยู่ในครอบครัวแห่งความรัก ที่มีผู้ปกครองของบ้าน ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ รวมทั้งศิษยาภิบาล ซึ่งเป็นผู้อภิบาลดูแล
ก็ที่นี่เราเน้นพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นฤทธิเดชถ้าหากผู้บำบัด ใช้เวลาอยู่กับพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย เขาจะสามารถที่จะเอาชนะความอยากได้ นะครับ แต่ว่า เราจะทำอย่างไรนี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันที่ต้องใช้เวลา ลึกลงเจาะลึกลงไปในแต่ละคนนะครับ
เพราะเราเชื่อว่าการนมัสการพระเจ้า การอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า สิ่งเหล่านั้นเป็นฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าและพระองค์ทรงรักษาคนเหล่านั้น
นอกเหนือจากการใช้เวลากับพระเจ้าส่วนตัว และการรวมกลุ่มนมัสการ 3 ครั้งต่อวัน ผู้เข้ารับการบำบัดมีโอกาสทำกิจกรรมทางการเกษตร ทำโรงงานกระดาษรีไซเคิล และเล่นกีฬาเพื่อฟื้นฟูสภาพทางร่างกาย
เข้ามาที่นี่ก็ให้ครับ ไม่ได้แจกยานะ แจกพระคัมภีร์ให้ ถ้าคนไหนขยันอ่านพระคัมภีร์คนนั้นจะรอดครับ
จากสถิติและการประเมินผล ผู้เข้ารับการบำบัด 97% หายขาด และมีชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยเป้าหมาย และได้สัมผัสกับความรักที่อบอุ่น เพราะสายสัมพันธ์ใหม่ที่พระเจ้าได้มอบให้
ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าของเรา ให้เราที่จะกลับใจใหม่หันกลับมา หาพระองค์ เพราะว่าเราจะได้ความรอดได้ชีวิตนิรันดร์จากองค์พระเยซูคริสต์
ชีวิตของน้องๆที่บ้านสีขาว ก็เปรียบเหมือนว่าวแห่งชีวิต ที่กำลังล่องลอยสู่อิสรภาพ ที่มีพระเจ้าซึ่งเป็นเหมือนลมที่คอยโอบอุ้ม เพราะพระเจ้าคืออิสรภาพและการปลดปล่อยที่แท้จริง
ก้าวไปสู่จุดหมายที่เป็นเส้นชัยเราจึง วางใจในพระองค์
คุณออมครับเคยเห็น สายรุ้งไหมครับ
เคยเห็นค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยเกิดให้เห็นบ่อย
อ้าวไม่ให้เกิดให้เห็นบ่อยๆแปลว่าเกิดไม่ทันสิ
ๆโอ้ทันค่ะทันค่ะ <chuckles>
เกิดทันนะอ้าวโอเคครับผมจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเราก็เหมือนกับนักวิ่งเหมือนกันนะครับนักกีฬาเหมือนกันกว่าจะไปถึงชัยชนะได้นี่มันมีอุปสรรคมากมายเลยนะครับแต่ว่าพอถึงแล้วนั่นคือรางวัลเช่นเดียวกับสายรุ้งเมื่อเราเห็นสายรุ้งเรามีความสุขมากๆเหมือนกับเราได้อะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ จริงๆแล้วนี่เรา ต้องการอะไรอีกครับนอกเหนือจากการที่ว่าเราจะเดินไปฟันฝ่าอุปสรรค
ค่ะ เราต้องการกำลังใจค่ะ
กำลังใจครับผมถ้าไม่มีกำลังใจเนี่ยปราศจากกำลังใจก็สงสัยก็เหี่ยว
ใช่ค่ะ เหี่ยว
นะครับทางรายการของเราจากใจถึงใจพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมนะครับทุกคนเลยครับ มีปัญหาปรึกษาใครไม่ได้ของเรามีคำตอบโทรมาคุยกับเราได้ครับที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่ที่บนหน้าจอ
ค่ะ และเราเองก็ต้องการกำลังใจจากคุณผู้ชมด้วยเช่นกันนะคะ จดหมายติชมเข้ามาในรายการของเราด้วย ก็จะเป็นกำลังใจสำหรับเรามากทีเดียวนะคะ แต่ตอนนี้เรามีข่าวฝากค่ะ เรามี VCD เรื่อง Blessed Family นะคะ เป็นเรื่องราวอบอุ่นของครอบครัวคริสเตียน มีวางขายแล้วตามร้านหนังสือทั่วไป หนังสือคริสเตียนนะคะหรือจะติดต่อผ่านทางรายการของเราก็ได้ค่ะ
ครับ
และที่ลืมไม่ได้ต้องขอบคุณสูตรเจ้าคุณ สปอนเซอร์ของเรา ร้าน Intrigue และก็ Flower Hut ดอกไม้สวยๆค่ะ
แน่นอนที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชมครับเวลา ในวันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับเราก็คงจะต้องอำลากันไปก่อนแต่อย่าลืมนะครับ1นาทีสัมผัสใจรอท่านอยู่ครับขอให้พระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังให้กับท่านทุกคนครับ
พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
ช่วงหนึ่งนาทีสัมผัสใจ
เห็นตัวสีขาวไหมล่ะครับ นั่นแหละครับคือผมเอง ผมมักจะบอกใครๆว่า ผมก็คือแกะขาว ในหมู่แกะดำทั้งหมด อย่างว่าล่ะครับชีวิตคนเราจะให้ราบเรียบเหมือนถนนตัดใหม่เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีอุปสรรคขวากหนามบ้าง อุปสรรคคือแบบฝึกหัดชีวิต แต่ละข้อก็ยากง่ายไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเคยรับมือกับมันมาก่อนหรือเปล่า ถ้าเคย อันนี้ก็ง่ายหน่อย แต่ถ้าเพิ่งจะเป็นครั้งแรก ก็ต้องมีการบาดเจ็บกันบ้างนะครับ ถือเป็นการทำความรู้จักซึ่งกันและกัน ค่อยๆไปทีละก้าว ไม่ต้องรีบร้อน แต่ถ้าเหนื่อยนักก็พักซะบ้าง อย่าโหดร้ายกับตัวเองนักเลย เติมเสียงหัวเราะให้กับชีวิตบ้าง แล้วค่อยตั้งหลักใหม่ ที่สุดแล้วต้องเชื่อว่าคุณทำได้ แล้วลงมือทำเลย เราแข่งขันกับตัวเองด้วยตัวเอง แต่อย่าหาข้ออ้างให้ตัวเองนะครับ เพราะมันจะทำให้ความตั้งใจของเราเนี่ยมันหยุดชะงัก นะครับ คุณครับ
ขอให้รักของพระเยซู
จากใจถึงใจผลิตรายการโดย CBN สยาม
เชื่อมเรา ไว้
สื่อความหมายและความรู้สึกจากใจติดตามได้ทุกอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้
แม้บางครั้งห่างไกลก็คิดถึงกัน ส่งความรักจากใจ เป็นของขวัญแห่งความหวังดี ขอให้เธอได้พบคืนวันที่สวยงาม